สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคอร์ส Merch by Amazon by ครูเป็นต่อนะครับ Merch Amazon ถ้าเกิดเราอยากสร้างรายได้ โดยที่เราไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องตอบแชทลูกค้า ไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่ต้องทำการตลาดใดๆ ผมขอแนะนำครับ Merch by Amazon เราจะสอนการสร้างรายได้จากคนที่ออกแบบไม่เป็นเลย ตั้งแต่ติดลบยันสู่การสร้างรายได้หลักพันหลักหมื่น และหลักแสน ในคอร์สนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร หรือวัฒนธรรมการใส่เสื้อยืด หรือวัฒนธรรมสินค้าของคนที่อยู่ในตลาดที่เราต้องการขายนั่นเอง อย่างเช่น ตลาดอเมริกา เรามีเทคนิคต่างๆ ในการหาสินค้าที่ขายได้ขายดี และจำเป็นต้องรู้ มี keyword ที่แนะนำมีสิ่งที่อำนวยความสะดวกในการออกแบบให้ แม้แต่คนที่ทำไม่เป็นเลย ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลย เราก็จะมีเทคนิคพื้นฐานที่ทุกคนต้องใช้ จากประสบการณ์ผม แปด ปีในการทำอยู่ในตลาด Merch by Amazon นั้น ผมก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกัน ดังนั้นคนที่เริ่มจากศูนย์วันนี้ก็คือผมในวันนั้น ผมจะถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดในคอร์ส Merch by Amazon by ครูเป็นต่อให้กับทุกๆท่านได้สร้างรายได้ โดยที่คุณไม่ต้องออกไปไหน สนใจคอร์สนี้ทักแชทได้เลยที่เพจครูเป็นต่อสอน Merch by Amazon